ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้ผอ.ดีนะครับก็ รีบเดินทางมาจากที่รัฐสภานะครับ ก็มา ดู ต้นสายปลายเหตุนะครับที่วัดชนะสงครามนะครับ และอย่างหนึ่งคืออยากจะมาให้กำลังใจนะครับพระมหาอุเทนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่คณะเก้านะครับที่ พระมหาอุเทนท่านได้อยู่นะครับ ก็ปรากฏก็เห็นใบประกาศนะฮะ หนังสือแจ้งมติ สงฆ์วัดชนะสงครามนะฮะ ของคณะเก้าวัดชนะสงครามนะครับที่ลงวันที่วันนี้เลยฮะวันที่8ตุลา2568นะครับ ก็ รายละเอียด ผมไม่อ่านนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของภายในการบริหารนะครับ แต่ว่าอยากจะเรียนให้คณะสงฆ์รับทราบถึงความรู้สึกของ ฝั่งฆราวาสนิดนึงนะครับ ว่าการที่ มีเรื่องของพระนะครับอาจจะมี วิวาทกับฆราวาสข้างนอกนะครับโดยออกสื่อต่างๆเนี่ย แน่นอนครับ มันก็จะมีทั้งในแง่ดีและแง่ไม่ดีนะฮะ แต่ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายนะครับใจเย็น นะครับเพราะว่า ถ้าสงฆ์เนี่ยในอดีตเนี่ยมีอะไรเขาก็สามารถที่จะแนะนำฆราวาสได้ นะครับว่าฆราวาสทำอะไรผิดหรือ บกพร่องอะไรนะ ในอดีตนะฮะตั้งแต่ มีพระพุทธศาสนามาเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาพอมีสงฆ์ตักเตือนฆราวาสเนี่ย นะครับ ตามธรรมเนียมประเพณีไทยวัฒนธรรมชาวพุทธเนี่ย ก็จะเชื่อฟัง แต่เนื่องจากยุคนี้เนี่ย นะครับ ฆราวาสรุ่นใหม่เนี่ยบางทีเขาก็ไม่ค่อยศรัทธาพุทธศาสนามากเท่าไหร่ นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีสื่อที่ สามารถที่จะประโคมข่าวได้ด้วย เพราะงั้นปัจจุบันมันเลยกลายเป็น ยุคฆราวาสคุมสงฆ์ฮะ ฆราวาสต้องการอะไร สงฆ์ก็ต้องหงอตาม นะครับตรงนี้เป็นเรื่องอันตรายนะฮะ แล้วก็ผมอยากจริงวิงวอนนะครับให้ องค์กรสงฆ์เรากลับมาเข้มแข็ง นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราถูกครอบงำโดยให้ ฆราวาสเนี่ยออกกฎหมายควบคุมสงฆ์มากมายแล้วนะฮะ ถึงขั้น จะมาให้เจ้าอาวาสไปเป็นเจ้าที่รัฐด้วยซ้ำไป นะครับยัดคดีต่างๆให้พระ แต่กลายเป็นแทนที่พระ จะต้องมาช่วยกันนะครับคุ้มครองคณะสงฆ์ด้วยกัน นะครับพระลูกวัดด้วยกัน แต่ในภาพดับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะ ผมว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ย มันจะอึมครึมแล้วมันทำให้ขวัญกำลังใจคณะสงฆ์ทั้งประเทศตกนะฮะ นะครับกลายเป็นว่าพอมีข่าวอะไรเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับฆราวาสเมื่อไหร่ปุ๊บ พระต่างๆที่มีตำแหน่งก็จะพยายาม นะครับ จัดการพระที่มีข่าว โดยไม่ได้มีการ ให้ยื่นอธิกรณ์ หรือพูดคุยอะไรต่างๆให้เรียบร้อยเสียก่อนหรือเป็นการคุยภายในเสียก่อน จะดีกว่าไหม นะครับเพราะว่าถ้าเรานับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเน้นความเมตตาอยู่แล้ว นะครับแต่ถ้ามาใช้ พระเดช นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะถ้าเป็นองค์กรสงฆ์ใช้พระเดชเสียเองเนี่ย มันจะรุนแรงเกินไปหรือเปล่า นะครับผมจึงขอฝากนะครับว่า อย่าพึ่ง นะครับตื่นกระแส พอมีกระแสอะไรที่ฆราวาสด่าพระจะต้องบีบให้เจ้าอาวาสบีบให้คณะสงฆ์ต้องทำตามเนี่ย องค์กรสงฆ์ต้องหนักแน่นกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มาต่อไปมันจะเป็นหลักให้ กับพุทธบริษัทสี่ไม่ได้นะครับ ในขณะเดียวกันก็ฝากบอกถึงพระผู้ใหญ่ทุกรูปนะฮะว่าอย่าเพิ่งไปเกรงกลัวสื่ออย่าเพิ่งไปเกรงกลัวฆราวาสเสียงดังอะไรต่างๆนะครับ อย่างน้อย นะครับยังมี นะครับฆราวาสที่เขารู้ความจริงนะครับเพราะพร้อมจะช่วยท่านอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น กลับมานะครับช่วยกันดีกว่าฮะฝากถึงมหาเถรสมาคมฝากถึงสำนักงานผู้แห่งชาติและคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินครับ นะครับ เรา จะต้องหนักแน่นนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ